หวานอันซีนสุดๆ แอฟนนกุล ทริปน่านรับลมหนาวรัก 3 ปีชัดเจนมาก แอฟนนกุลเกี่ยวก้อยเช็คอินน่านเที่ยวรับลมหนาวเรียบง่ายแต่หวานและโรแมนติกสุดๆ เผลอแป๊บเดียวเส้นทางความรักของนางเอกหน้าหวานแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับพระเอกนนกุลชานนท์สันตินทรกุลจับมือเดินเคียงข้างกันก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ที่ผ่านมาทั้งคู่จะไม่ได้เน้นโชว์ความหวือหวาออกสื่อบ่อยนักแต่ทุกการกระทำและโมเมนต์ที่ปรากฏออกมาล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่ารักครั้งนี้มั่นคงขึ้นในทุกๆวัน ก่อนหน้านี้ไม่นานแฟนคลับเพิ่งจะได้ฟินจิกหมอนกับทริปครอบครัวที่ซินเจียงประเทศจีนยืนยันความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเพราะแอฟได้ร่วมเดินทางไปกับครอบครัวของนนกุลแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ล่าสุด เช็คอินน่านเสิร์ฟช็อต unseen ที่ทำแฟนคลับกรี๊ดลั่น ยังไม่ทันที่ความฟินจากทริปจีนจะจางหายล่าสุดคู่รักหวานคู่นี้ก็ได้ควงแขนกันไปเติมความหวานรับลมหนาวกันต่อที่จังหวัดน่านเมืองสุดโรแมนติกที่ใครไปก็ต้องตกหลุมรัก แต่สิ่งที่ทำให้ทริปนี้พิเศษกว่าทุกครั้งคือการปล่อยช็อตพิเศษที่ไม่เคยเห็นมาก่อนขี่รถ ATV ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบและทริปนี้มีน้องปีใหม่และน้องสาวพี่สาวและคุณพ่อของนนกุลร่วมทริปด้วยเช่นเคย ภาพเซตนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับกรี๊ดออกมาด้วยความดีใจเพราะเป็นมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักจากคู่ของแอฟนนกุลที่ปกติจะวางตัวค่อนข้างสำรวมแต่ครั้งนี้ดูผ่อนคลายและปล่อยใจไปกับความสุขตรงหน้าอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าเป็นทริปกระชับรักรับปีที่ 3ที่หวานน้ำตาลเรียกพี่จนใครเห็นก็อดอมยิ้มตามไม่ได้จริงๆ